สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WE League Channel นะครับผมสัปดาห์นี้ก็พบกับSpecial Agent นะครับผมจะเป็น Young Star Player นะครับผม สำหรับ week นี้ผมดูแล้วก็ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ ตัวดังๆก็จะมีแค่เนม่าอาราบ้าป็อกบ้ามูล่ากุตัว กิเซ่อะไรประมาณนี้นะครับผมที่เหลือก็พลังไม่ค่อยเยอะนะครับถ้าเทียบกับ ไอสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะครับผม ก็เดี๋ยวเปิดเป็นพิธีนะครับ5ลูก5ลูก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับลูกแรก บางตัวใน list ก็มีวิธีผสมให้ได้ 100% ก็มีนะครับ อย่างพวกซองฮองมินเมมฟิสเดปายอะไรอย่างเงี้ย เอาให้บอลดำเลยว่ะลูกแรกอ้อเลยนะครับแม่ นึกว่าลูกแรกมาก็บอลดำ สูตร 100% ก็มีหลายตัวนะครับผมโอ้โหมาซะพลังต่ำเลยครับ75นะครับ บอลดำมีแค่2ใบนะครับผมค่อนข้าง2ใบ3ใบว่ะ2ใบนะค่อนข้างน้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์การได้ ถือว่ายากมากนะครับผม2ใน23ลูกมันก็ถ้าจำไม่ผิด แหม75แล้วนะครับ เตะเบอร์ลี่นะครับผม แล้วก็สัปดาห์นี้มีVS Com นะครับผมเพิ่มมาอีก2อันก็จะเป็น ตัว พรีเมียร์ลีกกับลาลิก้านะครับผมเล่นครบ4นัด ก็จะได้เปิดบอลของลีกลาลิก้าหรือพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์บอลได้บอลนำค่อนข้างน้อยครับมีลูกเดียวแล้วก็นักเตะค่อนข้างจะเยอะแล้วก็กว้างมากนะครับ ซีดีเบ้ครับ75ล้วนๆครับ3ตัว โอ้ปกติ 5-6 ลูกก็ยังไม่ค่อยติดเลยนะครับนี่มา2ลูกครับถือว่ายากมากครับกว่าจะได้บอลดำนะฮะ ลูกแรกไหมไม่ได้ครับตกข้างหน้า แม่นี้ก็ตกข้างหลังครับอันนี้มันตกข้างหน้านะครับ เอาว่า79ครับ โอเบรียงครับโอเบรียง แม่สเปนตัวดำปีเลยครับท่านผู้ชม จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ โอ้โหพลังใช้ได้นะพลังใช้ได้นะครับ ตัวสุดท้ายครับ รอบนี้ไม่แถมครับเพราะมันไม่ค่อยน่าสนใจครับจากตัวท็อป2ตัวผมก็มีหมดแล้ว จะเปิดเป็นพอป๊อกบาร์ก็คงยากนะป๊อกบาร์ นั่นเนี่ยไม่ได้เลยครับ ทองล้วนๆนะครับรอบนี้ เอาคอโรนานะครับผมจากปอร์โตโรนะครับ79นะครับผม โอ้พลังถือว่าดีครับดี ขอดู stamina หน่อยครับ โอ้โหวิ่งได้ทั้งเกมครับ stamina 80ถือว่าโอ้ใช้ได้ครับเปิดบอลบอลสั้นบอลยาวการเลี้ยงบอลการ control บอลนะครับ แต่ skill ไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่วิ่งอย่างเดียวนะครับผม missing run นะครับ โอเคครับ week นี้ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับผมแล้วก็ได้บอลก็อย่างที่เห็นนะครับบอลทองล้วนๆนะครับผม แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่องด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครสนใจ หาเพื่อนเล่นลีก ก็ไปที่กลุ่ม Winning Eleven Thailand นะครับผม แล้วก็ทาง facebook.com/pesleaguethai นะครับผมแล้วก็ facebook.com/vleague นะครับผมก็จะมี2ลีกเป็นลีกทีมธรรมดากับทีม สร้างนะครับหรือ MyClub หรือ Master League อะไรทำนองนั้นนั่นเองนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยว แล้วก็มีอีกอย่างนะครับผมสำหรับData Pack ตัว 2.0 ครับจะมาวันที่3 ธันวาคมนะครับผมก็รอได้เลยครับอาทิตย์หน้าครับเดี๋ยวเจอกันนะครับส่วนLegend Player ยังไม่แน่ใจครับจะมาวันไหนแต่มันประกาศ เป็นเนิ่นๆว่า coming soon ครับก็ยังไม่รู้ว่าเงื่อนไขยังไงมีกี่ตัวหรืออะไรยังไงนะครับผมก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับที่ประกาศว่าPES 2016 จะเป็น เกมPlay to Free นะครับผมก็ ต้องรอดูข่าวนะครับแต่ปกติน่าจะมีถ้าเป็นของ PS4 ก็น่าจะมีเฉพาะโซน 2 ของ Japan นะครับผม อย่างภาคที่แล้วก็แจกเหมือนกันครับแต่มันจะเล่นได้แค่ MyClub โหมดเดียวส่วน Exhibition เนี่ยครับ ก็จะมีแค่7ทีมเหมือน demo เป๊ะเลยก็คือเหมือนเราเล่น demo นั่นแหละครับแต่ส่วน MyClub ก็คือเล่นได้เต็มเกม แต่ลักษณะอย่างนี้มันก็ต้อง ถ้า Free to Play มันก็ต้อง Play to Win นะครับผม ไม่จ่ายตังก็ไม่เทพครับ อะไรประมาณนั้นนะครับถ้าใครอยากลองเล่นฟรีก็ ลองไปหาโหลดได้นะครับผม จะเจอแต่คนญี่ปุ่นนี่ไม่แน่ใจว่าจะแหลกหรือเปล่าครับเพราะครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันเพราะมีตัวเต็มนะครับผมก็เลยขี้เกียจโหลดครับเสียเวลาครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าครับผม ยังไงก็ขอบคุณครับที่ฝาก ติดตามรับชมมาตลอดนะครับผมก็ วันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ